ก่อนจะไปเริ่มวิดีโอนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะเน่รักแร้นะคะ ใต้วงแขนก็คือขาวมาก สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะจ๊ะที่ช่อง Amy Kitiya นะแอมไลฟ์นะคะ ทุกไลฟ์จริงๆทุกคน จะมีแบบคอมเมนต์เช่น พี่ใช้อะไรทำไมรักแร้พี่ขาวจัง พี่ใช้อะไรทำไมรักแร้เนียนจังหรือแบบบางทีนะคะ พี่ช่วยชูรักแร้ให้ดูหน่อยได้ไหมทำไมรักแร้พี่ขาวขนาดนั้น รักแร้แอมนะคะ ขาวกว่าหน้าแอมนะ ทุกวันนี้ก็คือแบบทุกคนจะรู้เนาะถ้าดูในไลฟ์นะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยแอมอะเคยทำศัลยกรรมหน้าอกนะคะ แล้วก็มีแผลนะคะบริเวณตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้คือมันเรียบเนียนไปเลยทุกคนคือแทบไม่เห็นแผลไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็รักแร้ขาวกว่าหน้านะคะ วันนี้เนี่ยก็เลยจะมาพูดถึงประเด็น ดูแลรักแร้ยังไงนะคะ ให้ขาวเนียนนะคะ แล้วก็แบบ เฮ้ย เวลาชูขึ้นไปแล้วรู้สึกมั่นใจนะคะ เอาตรงนะทุกคนว่าแอมอะเคยรีวิวไปหลายครั้งเหมือนกันเนาะเกี่ยวกับรักแร้นะคะ โดยพฤติกรรมส่วนตัวแอมจะเป็นคนที่ชอบสครับผิวทุกคน ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ารักแร้เราคล้ำนะคะ เราทาโรลออนทุกวันหรือทาบำรุงทุกวันใช่ไหมแต่เราไม่เคยสครับเลยเนี่ยแอมแนะนำนะคะว่าให้เพื่อนๆเนี่ยสครับอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะ ซึ่งเวลาที่แอมสครับเนี่ยแอมจะใช้นะคะเป็นเกลือสครับผิวนะคะ ในการแบบสครับนะคะ บริเวณใต้รักแร้นะ มันก็จะช่วยได้นะคะสครับไปเลยนะ เพราะว่าเราก็จะมีพวกเหงื่อนะคะคราบขี้ไคลหรือว่าคราบโรลออนต่างๆนะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ที่แอมใช้แล้วก็เคยรีวิวไปหลายครั้งมาก แล้วก็ใช้แบบมานานแล้วนะคะ ก็คือน้องคนนี้ทุกคน วาสลีน Dry Serum นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเขาจะเป็นแบบทั้งบำรุงนะคะ ให้รักแร้ขาวมากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่ชอบมากนะ เพราะว่าเขามีถึงสี่สูตรนะคะ ให้เราเลือกใครที่มีปัญหาเช่นแบบใต้วงแขนไม่เรียบเนียน ใต้วงแขนไม่กระจ่างใสหรือแบบว่าต้องการนะคะ ในแบบไหนเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลยนะ สูตรที่แอมเนี่ยใช้ประจำนะคะ แล้วก็ชอบที่สุดเลยนะคะ จะเป็นสูตรนี้เลยก็คือน้องชมพูนะคะ จะเป็นสูตร Ultra Bright นะคะ แอมชอบมากแต่ว่าขอเมาส์นิดนึงว่าแต่ละสูตรเนี่ยเขามีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะเผื่อเพื่อนๆเนี่ยจะไปเลือกลองนะเขาเป็นแบบหลอดแบบนี้ค่ะทุกคน ซึ่งหลอดแบบนี้เนี่ยเวลาที่เราพกพาไปต่างจังหวัดหรือไปไหนเนี่ยคือมันพกพาสะดวกแล้วก็ไม่ใช่ขวดแก้วนะคะ ที่ไม่ต้องกลัวแตกเนาะอ่ะมาดูกันเลยดีกว่าว่าแต่ละสูตรของเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับสูตรแรกนะคะจะเป็นสูตรสีม่วงนะคะ Bright and Smooth นะคะ ซึ่งสูตรนี้เขาจะมีกลูตาคอลลาเจนแล้วก็โอเมก้าหกนะคะ ถ้าใครนะคะที่มีปัญหานะคะ ใต้วงแขนเป็นหนังไก่นะคะ ไม่เรียบเนียนนะคะ ก็คือบอกลาหนังไก่ไปได้เลยนะคะ เพราะว่าสูตรเนี้ยเขาจะช่วยผิวเรียบเนียนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ปกป้องยาวนานนะคะถึง สี่ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะสำหรับน้องสีม่วงนะคะสำหรับสูตรต่อมานะคะก็จะเป็นสูตรสีฟ้าทุกคนนี่สำหรับสูตรสีฟ้านะคะจะเป็นสูตรกูต้าคอลลาเจนและก็วิตามินอ ี ซึ่งสูตรนี้เนี่ยจะมีความแห้งสบายนะคะแล้วก็สดชื่นตลอดวันเหมาะสำหรับคนที่เหงื่อออกง่ายนะคะหรือว่าทำกิจกรรมเยอะๆเนาะก็จะมีความสดชื่นนะคะแล้วก็บำรุงให้ใต้รักแร้ของเราเนี่ยชุ่มชื้นมากขึ้นนะจะช่วยให้แห้งสบายแล้วก็ปกป้องยิ่งกว่าเดิมนะคะรวมถึงรู้สึกแบบไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาที่เราใช้นะคะเป็นพวก dry serum เนี่ยเขาจะมีความแห้งสบายอยู่แล้วนะคะสำหรับสูตรสีฟ้าเนาะต่อมานะคะจะเป็นสูตรสีส้มนะคะสูตรกูต้าคอลลาเจนวิตามินซีและ E นะคะซึ่งสูตรเนี้ยเขาจะช่วยลดนะคะความหมองคล้ำนะคะให้ใต้วงแขนของเราเนี่ย แบบกระจ่างใสแล้วก็ดูสุขภาพดีนะคะแต่ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือเขาจะเน้นเลยนะเรื่องความหมองคล้ำโดยเฉพาะใครนะคะที่มีปัญหาเช่นแบบใต้วงแขนแบบหมองคล้ำหรือรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นคราบๆไม่สม่ำเสมอนะคะสูตรนี้เนี่ยก็คือดีมากนะทุกคนซึ่งด้านหลังเนี่ยเขาจะเขียนมาเลยนะคะว่าซึมเร็วนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสรวมถึงปกป้องนะคะใต้วงแขนแล้วก็กลิ่นกายเนี่ยถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าเฮ้ยใช้ dry serum มันจะไม่เหมือนโรลออนหรือเปล่าคือใช้ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็เนี้ยใช้ง่ายสะดวกแล้วก็ไม่ต้องกลัวแตกด้วยนะมาถึงสูตรสุดท้ายนะคะเป็นสูตรที่แอมอะชอบมากที่สุดแล้วก็ใช้แบบไปเยอะมากแล้วรวมถึงรีวิวไปหลายๆ ครั้งนะคะทั้งแบบในอัลบั้มนะคะหรือว่ามาพูดในไลฟ์เนาะสำหรับสูตรสีชมพูนะคะจะเป็นสูตร Ultra Bright นะคะเป็นสูตรที่มีกูต้าคอลลาเจนแล้วก็วิตามิน บี สาม นะคะที่ช่วยนะคะลดพวกจุดด่างดำนะคะให้ใต้วงแขนเนี่ยกระจ่างใสมากขึ้นนะคะแล้วก็บำรุงอย่างล้ำลึกนะปกตินะคะเวลาที่แอมใช้แอมจะใช้แค่นี้ทุกคนให้ดูก่อนปริมาณเดี๋ยวแบบซื้อไปแล้วเอ้ยทำไมฉันใช้น้อยใช้มากแอมจะใช้แค่นี้ค่ะทุกคนใช้แค่แบบเม็ดถั่วเขียวอ่ะเดี๋ยวให้ดูวิธีการใช้นะคะคือแอมอ่ะจะหยดนะคะลงที่ใต้รักแร้แค่นี้นะคะแค่นี้พอนะคะแล้วเพื่อนๆเนี่ยจริงๆสามารถใช้ตรงเนี้ยปาดก็ได้แต่ว่าแอมจะชอบใช้มือนะเออนี่เลยเราก็จะทาไปเลยนะคะซึ่งข้อดีของน้องเขาเนี่ยคือทาไปเนี่ยจะไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วเนื้อ dry serum นะคะเขาจะซึมเข้าสู่ผิวไปเลยรวมถึงจะมีกลิ่นแบบหอมอ่อนๆนะใครที่กลัวว่าเฮ้ย จะแบบเหม็นหรือเปล่าเหงื่อออกแล้วมันจะอยู่ไหมอยู่ปกติเลยนะทุกคนแล้วก็แบบหอมดีมากซึ่งแอมชอบมากนะคะแอมก็จะทาไปเลยนี่แบบนี้นะคะใช้แค่นี้พอนะคะแล้วก็ทาไปหรือจะใช้หัวเซรั่มนะคะทาก็ได้เนาะซึ่งเขาจะช่วยนะคะบำรุงนะคะใต้วงแขนอย่างล้ำลึกนะคะแล้วก็ใครนะคะที่มีปัญหาแบบไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบเหงื่อออกง่ายนะคะหนังไก่หรือแบบปัญหาต่างๆเนี่ยเราสามารถเลือกได้ตามแบบปัญหาของเพื่อนๆเลยนะคะที่แอมอะชอบสูตรนี้มากๆนะเพราะว่าปกติเนี่ยใต้วงแขนแอมอะจะเรียบเนียนนะทุกคนคือแอมใช้มานานแล้วเนาะแต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็จะมีแบบพวกจุดด่างดำเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้ใต้วงแขนเวลาเราชูหรือเราทำอะไรทำนู่นทำเนี่ยเราก็รู้สึกมั่นใจนะคะไม่มีกลิ่นแล้วก็ที่สำคัญคือ ไม่ดำนะจ๊ะ <laughs> ก็นั่นแหละทุกคนวันนี้นะคะ ก็เลยอยากจะมาเมาส์มอยนะคะ เพราะว่าคนถามมาในไลฟ์เยอะจริงๆนะคะ ซึ่งน้องวัสลีนอันนี้นะคะ ถือว่าเป็น number one นะคะ รักแร้ bright ของแอมเลยนะ ที่แอมมาชอบมาก เพราะว่ามันแห้งสนิทนะคะ แล้วก็สบายตลอดวันนะ อย่างไลฟ์สไตล์ตัวแอมทุกคนจะรู้เลยว่าแอมเป็นคนชอบใส่ซ้ายเดียวเกาะอกโชว์หลังหรือแบบอะไรที่มันจะต้องแบบโชว์แขนนะทุกคน เพราะฉะนั้นอะแอมก็ค่อนข้างที่จะ concern นะคะ ว่าเวลาที่เราอะชูแขนขึ้นมาหรือเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยมันจะได้ดูแบบไม่ต้องมานั่งแต่งแอบจ้ะคือแบบรอดนะคะ และที่สำคัญก็คือแห้งสบายนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะ อยากให้เพื่อนๆไปลองจริงๆใครที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจนะคะ รักแร้ตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนังไก่หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ลองไปดู ซึ่งทั้งสี่สูตรนะคะ อย่างที่แอมพูดไปว่าเขาเนี่ยจะมีกูต้าแล้วก็คอลลาเจนนะคะ ที่บำรุง และที่สำคัญเนี่ยคือ protect นะคะ หรือว่าดูแลใต้วงแขนเนี่ยระงับกลิ่นกาย แล้วก็บำรุงเนี่ยถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ที่สำคัญคือวัสลีนเนี่ยเขาหาซื้อง่ายนะคะ มีตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ แล้วก็ราคาน่ารักด้วย ใครนะคะที่ใช้เหมือนแอมอยู่นะคะ แล้วดียังไงลองเข้ามาคอมเมนต์หน่อยนะคะ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยเราชอบสูตรนี้ที่สุดนะคะ ส่วนใครชอบสูตรไหนนะคะ ก็สามารถเม้นต์มาได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ก็มาเมาเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย